พี่มด
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีคร
ดีครั
ั
บ
บ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ Maersk Action อีกแล้วนะครับอ่ะในช่วง Play the Game นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกมเดิมนะครับ นั่นคือเกม Jitsu Squad นั่นเองนะครับผมอ่ะเกมตะลุยด่าน สอง ดี นะครับ วันนี้ก็คือป๊าป๊าเนี่ยจะพาพี่เมิร์กมาเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ สู้ไหมครับพี่เมิร์กวันนี้
รับ
พร้อมไหม
รับ
นี่วันนี้พี่เมิร์กก็มาเต็มที่เหมือนกันนะครับโอเค วันนี้เราจะไปตะลุยกันที่ดาวดวงที่สองนะพี่เมิร์กนะ
ได้
อืมเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราตะลุยดาวดวงแรกไปแล้วนะครับ เรียบร้อย ไปชมกันครับผมไปพี่เมิร์กมา
อืม
มาครับ มา ก็เหมือนเดิมนะครับ พี่เมิร์กเนี่ยก็จะเป็นตัวฮีโร่นะครับ ส่วนป้าป๋าอ้อมเนี่ยก็จะเป็นแจ๊สนะครับ แจ๊สก็คือกบนะครับฮีโร่ก็คือ
ตบ ตบอบอบ
เออกบกบฮีโร่ก็คือแรคคูนนั่นเองนะครับอ่ะรอสักครู่หนึ่ง
ยิจูไม่เป็นยิจู
ใช่พี่เมิร์กเป็นแรคคูนนะครับ
แล้วเป็นนี่นะป๊าป๊า มากันหน่อย แล้ว
มาครับ โอเค นี่ดาวดวงหนึ่งเนี่ยเราเคลียร์ไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นดาวดวงที่สอง อ่าดาวดวงหนึ่งเราเคลียร์แล้วต่อไปเป็นดาวดวงที่สองไปครับ stage สองครับ ไป let's go ไปเลยครับ
โอ้ ไปแล้วนะ
โอเค นี่ครับเฮ้ยเราอยู่ในเมืองเลยพี่เมิร์ก
อะไร เห็นมาแล้ว โอ้ว้าวยิจูน
ไหนเนี่ย
ยิจูนบดด้า
เฮ้ยหมูป่าบอกอะไรเนี่ย
มา
ฉันมีแผนเหรอ
ไป
ไปครับลุยเลยครับ
เลย ตบมันตบมัน
พี่เมิร์กพี่เมิร์กตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ให้มันตาย
นี่ ไปจัดการ
เอามันเป่าบุหรี่ด้วย
สูบบุหรี่ไม่ดีนะครับน้องๆ โอ้ตีเลย
แต่มันกินไม่ทันเลย
พี่เมิร์กไม่ติด อ๋อเราซื้อมากดตัวนี้ลูกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อ่า มาพี่เมิร์ก อ่าโอเคเฮ้ย เฮ้ยมีมีมี มีสมบัติด้วย
ไม่
ดูเหมือนว่าเรียมโลครับ ไม่รู้ มา มาฮีโร่ ไปครับไป
แล้วมันเป่าบุหรี่ด้วย
อ่า
มันเป่าบุหรี่แล้วมันก็มีปืนด้วย
โอ้มีปืนด้วยนะครับ นี่เนี่ยปืนแล้วไงล่ะ เออตาย
ถ้ามันไม่ตัด ถ้ามันวิ่งนะ มันน่าจะตาย
พี่เมิร์กเดี๋ยวนะเดี๋ยวตรงนี้ก่อนลูก
อะไรอ่ะ
นี่เนโน่อย่างเราเจอพี่เมิร์กครับ
<laughs>
น้ำตาไหลมาพี่เมิร์กเดินมาลูก เอาเฮ้ยพี่เมิร์กเฮ้ยพี่เมิร์กช่วย
โอ้ my god ผี อันนี้ฉันจะเรียนแล้วไหนผีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเร็วเก็บเก็บพี่เมิร์กเก็บ อ่าพี่เมิร์กเก็บไว้ได้ เฮ้ย
ที่มันเก็บไม่ได้
นี่นี่ได้ได้พี่เมิร์กมาใกล้ๆเราแล้วกดตัวนี้ นี่นี่พี่เมิร์กกดตัวนี้ นี่ เออนั่นแหละมาไป
อ่า
ครับ
จะมีผีมัน
อ่าโอเค
ไม่ได้ไหนนี่ไม่ได้เลย
เฮ้ยพี่เมิร์กจะมีตัวเก็บนะพี่เมิร์กกดตัวนี้นะ ไปเดี๋ยวป๊าตีกับพี่เมิร์กเก็บเร็ว เร็วพี่เมิร์กเก็บเร็ว พี่เมิร์กเก็บสิพี่เมิร์กเก็บสิพี่เมิร์กเก็บสิเก็บสิจะต้องเออได้แล้วพี่เมิร์ก
ไม่รับ
เอาแล้วครับ
ไป
นี่ไงพี่เมิร์กนี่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 
โอ้ my god เฮ้ยป๊าป๊า ป๊าป๊า
อ่ะพี่เมิร์กเก็บตัวนี้นี่ไงนี่ โอ้ยเฮ้ยพี่เมิร์กมันอยู่ด้านบนน่ะเอา โอ้คุณต้องกระโดดลงกระโดดกระโดดกระโดดเตะกระโดดเตะ
นี่เหรอ
กระโดดเตะกระโดดเตะกระโดดตรงนี้นี่เห็นไหมกระโดดกระโดดกระโดดฟัน กระโดดแล้วก็ตรงนี้ลงกระโดดแล้วฟันดิ
เฮ้ยมันต้องตำรวจ
โอ้โห มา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 ทีนี้ นี่มาจากการตำรวจแล้วไง
ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ได้แล้ว ไม่ต้องไม่ตอน
พี่เมิร์ก
ตำรวจ
เดี๋ยว เดี๋ยวป๊าป๊าจะเคลียร์ด้านบนเองลูก โอ้โหโอ้โหเป็นไง
ไม่ตามตำรวจไปแล้ว
เออฟันดิพี่เมิร์กฟันดิ มาเร็วเร็วโอ้โหหมายมาวุ่นวายได้ดูเลยครับแทบจะไม่รู้ตัวเรา
เฮ้ยตำรวจ
โอ้
ตำรวจแล้ว ไปจับไปตามที่กินไป กินได้เลย
วุ่นวายมากครับ ไม่รู้ว่าตัวเราอยู่ตรงไหนของจอเลยโอ้ยป๊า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 ล่วงละ ไม่เป็นไรป๊าป๊าเกิดได้
ทำที่ไม่โดนจอแล้ว มานี่มานี่มานี่เลย มานี่ตามตำรวจไป เอ้ยเอ้ย
นี่ป๊าป๊าเป็นคนจัดการเอง
เอาไม่ไม่จับไป
มามาพี่เวิร์กนะมา เอ้าป๊าป๊าไปกดเก็บเฉยเลย
ยังไงป๊าป๊า
เออแต่ที่จะให้พี่เมิร์กเก็บป๊าป๊า เซ็งเลยป๊าป๊ามือไวไปหน่อย
Any punks left in this stinking place?
ว้าว
Maybe they've all gone home to put some more grease in their hair.
Hey, look! They have an arcade here!
<laughs> เขาบอกว่าที่นี่มีร้านร้านเกมนะครับมี arcade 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 นะครับ อ่าอ่ะต่อไปก็น่าจะลุยกันในร้านเกมอ่ะ
ว้าวจะปิดดีแล้ว
เออ อ่ะนั่นจริงๆด้วยนะครับเราก็มาตะลุยกันในร้านเกมครับ
ตำรวจด้านมี จิตตอนระบอย
<laughs> เขาถามว่ามีเหรียญหยอดไหม <laughs> โอเคได้เลยจัดงานให้นะครับอ่ะหาเหรียญหยอดเกมนะครับไปลุย
นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ไม่ตอนนี้
นี่ไงเรา
อ่า เดี๋ยว พี่ไม่ตายแล้ว
เฮ้ยกบลงขึ้นสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงขึ้นสี่เหลี่ยมโอ มีชาร์จเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมาเลย โอ้ยอุ้ยนี่ดู โอ้ยป๊าป๊าปล่อยไฟได้
ทำไมมันเยอะจังเลยอะ ไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวฟันลงเดี๋ยวฟันลงเดี๋ยวมาโอ้โหนี่ครับ โอเคมานะมา
เฮ้ย
โอ้โหพี่โกเยอะแยะมากมายครับ
เอา บาบูดีดีแล้ว
นี่แน่เจอไฟแบบป๊าไม่ลูก โอ้ย
โอ้
นี่ครับแน่นอน
โอ้
เดี๋ยวป๊าพี่เมิร์กจัดการภาพมันดีไปลูกเดี๋ยวป๊าจัดการเอง
ไม่มีปัญหาแล้วจ้า
ไม่มีปัญหาครับมาเลย โอ้ป๊าป๊ารำคาญรถตำรวจมากเลย
ว่าพี่แม่ที่ทำรักตำรวจอ่ะ
นี่ไงรถตำรวจรถตำรวจว่าไงเรา
โอ้ยแม่หาไม่เจอไม่เจอแล้วพี่เมย์เดือดนั่นน่ะ
ตัวพี่เมิร์กอยู่ไหนก็ไม่รู้ป๊าป๊าก็มองไม่เห็นนะครับ
หายไปไหนอ่ะพี่เมย์ยอมพี่เมย์ต้องออกจากที่นี่แล้ว ถ้าจะ
นี่เอาพี่เมิร์กโดนชนนะครับพี่เมิร์กร่วงเลยนะครับ เอาพี่เมิร์กพร้อมยัง
อ่ะ อ่า
นี่พี่เมิร์กเก็บเก็บเก็บ
เอ้ย
อ้าว อ้าว
อ่า
ป๊างงเลยอยู่ดีก็เปิดพลังเลยเลย ว้าไม่รู้เรื่องเลยครับ
เฮ้ย
อ่าพี่เมิร์กนี่
ผี ผีป่ะ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์นะครับผมโอ้นี่รัก
ผีผี
กระต่ายบอกรักลิฟต์มากนะครับ รักลิฟต์ตัวนี้นะครับ
ผีจูน
พอเลยนะครับโอเค
อ่า
อ่าพี่เมิร์กครับตีสองเร็ว โอ้สองวุ้สองเป็น mimic นะครับแต่ป๊าไม่กลัวป๊าป๊าไม่มี mimic ครับ อยากจะมาลองป๊าป๊าไหมนี่ มาแล้วครับ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยครับแหมป๊าป๊าไม่ตาย
โอ้ยพี่ไม่อยากพี่มันก็มาเจอ
เดี๋ยว
ใช่ปะ เราที่ในที่นี่
รถรถมาการ เดี๋ยวป๊าจะสอนพี่เมิร์กกดท่าไม่ตายนะแต่ว่าท่าไม่ตายมีแค่ทีเดียวเดี๋ยวรอก่อน พี่เมิร์กรอก่อนนะอ่ะพี่เมิร์กตีสิ ตีสิครับตีสิ นี่นะครับ ตัวอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ว่าตีมั่วหมดเลยนะ
อ่ะ ห้ามพี่ไม่เหลือน่ะ
โอ้พี่จ้า เอาพี่เมิร์กตีดู พี่เมิร์กใส่หูฟังไปด้วยนะครับแล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ถึงกับว่าต้องวางจอยครับแล้วหูฟังออกฟังมันหนักหัว <laughs> ฟ้าไม่ใส่
เฮ้ยเขาผู้หญิงอ่ะ ถ้าเขาผู้หญิงนะ ถ้าเขาผู้
ไม่ตีสิลูกพี่เมอร์กไม่ตีเลยล่ะ
ไม่ชอบผีอ่ะ
ไม่มีหรอก
ดี เห็นไหมผีน่ะ
ไหนหรอก
น่าข้างบนอ่ะ
ข้างบนผีเนี่ยเหรอบิน เครื่องบินผีพี่เมอร์กอะ
ผี
โอ้นี่นี่ของจริงนี่ตัวแดงพี่เมอร์กพี่เมอร์กมานี่ นี่ดูครับเดี๋ยวพี่เมอร์กจะทำให้ตายครับ เอาพี่เมอร์กตายเฉยเลย พี่เมอร์กเกิดใหม่กัน พี่เมอร์กเกิดใหม่แล้วนี่ทำไมอ่ะ
ไม่มา
เอาพี่เมอร์กไม่มาล่ะ
เอ้า พี่เวตายเฉยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
นี่ไง
พี่เมย์จะจับมาพี่เมย์ไปเที่ยวเฉยๆพี่เมย์ไปหาอะไรกินแป๊บเดียว พี่เมย์ไม่ ไม่เห็นพี่เมย์ตัวเดียว
นี่อ่ะป๊าป๊าปราบให้แล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวป๊าป๊าก็งงว่าตัวพี่เมอร์กไปไหน
เอ้า เฮ้ย พี่เมย์ไปไหนอ่ะ พี่เมย์พี่เมย์จะดูเฮ้ย
เออพี่เมอร์กหายไปไหนอ่ะโอเคเดี๋ยวรอตัวสักครู่หนึ่งนะอ่ะพี่เมอร์กมาแล้ว
ไม่เอานี่
โอเค
พี่เมย์ไปไหนมาเนี่ย
มันตายอยู่ในห้องบอสน่าจะเกิดใหม่ไม่ได้นะครับพี่เมอร์ก มา
ทำไมไม่ได้
พี่เมอร์กเก็บเร็วพี่เมอร์กเก็บดาบ
ไม่ชอบปลาบุรี
พี่เมอร์กเก็บเร็ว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 
ตอนนี้จะเล่นนี่เลย
พี่เมอร์มาเก็บดาบก่อนพี่เมอร์เก็บดาบก่อนเร็วเร็วเร็วนี่นี่ดาบนี่นี่พี่เมอร์มาเก็บเร็ว นี่นี่นี่ เออเออพี่เมอร์เก็บดาบก่อน
แล้วเราไม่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 เฉย
นี่ดูครับนี่ป๊าป๊าจะลูกตุ้มนะครับ ตัวนี้ลูก
ตอนนี้เป็นเล่นต่อ แล้วมันก็ตก่เล่นผี
นี นี่
นี่
นี่ดูครับอ้อดู
นี่ไปดิ นี่ไปที่จอน่ะ
ตีตีตีก็ตี
ทำแบบป้าดิ
นี่ไงอ่ะพี่มงผ่าน
ทำแบบป้าดิ
เฮ้ยพี่มงอยู่ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ my god
มาอีกแล้วนะครับตัวแดง
คุณนาย ปี
เดี๋ยวจะปี
อ่ะ
พี่มงช่วยกันหน่อย
ได้ได้นี่แม่มันรอมาคนเดียว
นี่โอ้ดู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  นี่ไง
แล้วก็นายไม่อยากซ่ามีเศษ
ป๊าป๊าหาตัวไม่เจอนะมั่วไปเรื่อยครับ
เนี่ย เอามาตอนนี้แล้วทำทำไมอ่ะ
หาตัวไม่เจอ <laughs> หาตัวกันไม่เจอแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยพี่เมิร์ก
อืม
พี่เมิร์กมีท่าไม่ตายแล้วอ่ะ
อืม
พี่เมิร์กใช้เลย นี่ไงเราพี่เมิร์กมาเลยครับ
อะไร
อืมโอ้โห
โอ้โห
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 โอ้โหท่าไม่ตายพี่เมิร์กแรงมากพี่เมิร์กเก็บพี่เมิร์กเก็บพี่เมิร์กเก็บอันนี้นี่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 เก็บเก็บ
ตายหมดเลย
เก็บเก็บเก็บเร็ว
เก็บไม่ได้
เอาเก็บดิกดตัวไหนล่ะเก็บอ่ะแต่ว่าบอก นี่ดูครับ ในโจสไตรเกอร์
ไอโดนโซ่
โอ้โหแต่ว่า
อู้ บ้า
แต่ว่าไม่มีคนเลยนะ
อ้าวเออ
มาครับไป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 
อ่ะ
เฮ้ยมาแล้วพี่มด
มาดีแล้ว แล้ว
ป๊าป๊าใช้มั่งครับ นี่ป๊าป๊าใช้มั่งนะครับ
ไปเนี่ย
โอ้โห เอาสิเอาสิพี่มดฟันสิฟันลูกฟันไปสู้ไป
เออไม่ใช่โอ้
ลงมานี่ก่อนเร็ว
ไหน
ไม่ได้แล้วไปแล้ว
โอ้
เอ๊ะ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว
ห้านาฬิกาคืออะไรครับ
ป้านั่นจะเพื่อนเรา
จ็อบอินเทอร์วิวครับ
มีเพื่อนเรา
อ่าเพื่อนเรา
พอได้เพื่อนเราจะจัดสารไปที่มีตลอด
บอสแล้ววะ
หมด
ไหนครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาแล้วครับบอสแล้วครับ
อะไรอ่ะ ไม่ใช่ตัว
รออะไรเราตัวตลกเหรอครับ
จะบดอ่ะ จะโดดจะทับ
เอาแล้วครับ
จะไม่รับข้าว อาจารย์รับข้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเอาดิเอาดิ
ใครปิดไฟนะครับพวกใครปิดไฟ
เอาไปไหน
เงียบแล้วอยู่เฉยๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ผี
เฮ้ย
ผี
เฮ้ย ผีเหรอพี่เมิร์ด
ผี
เอาแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระจายเลยเนี่ย
เอาแล้ว
อะไรขึ้นน่ะ
นี่
คำสาปของ อะไรเนี่ยจะสอนอะไรวะ อะไรคำสาปอุ้ยมี มีคาบุกิออกมานะครับ
เอาต่อตอนตะกี้ฉันนี่ เฮ้ย
คาบุกิทำอะไร
จะทำไม
ว้าวเราไปไหนคาบุกิ
พาจะไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
มาอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ
จะอยู่ที่ไหน
เอาละครับมีเสียงตือนแล้วครับ danger danger
มีเสียงชื่อน้ำใจ
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ที่ตอด
เออจิ้งจอก
เฮ้ย มันจะตัวหมดละแล้วไม่จับภาพ ทำไม ฮะ
อ๋อรู้สึกว่าเหมือนจิ้งจอกนี้ก็จะเป็นอาจารย์เดียวกันนะครับแต่ว่าเหมือนกันหนีมานะน่าจะใช่แบบนั้นนะครับ
เฮ้ย ไม่จับหมดจ้า
อ่าแสดงให้เห็นนะครับว่าคุณมีอะไรได้จัดให้ครับ
มีอะไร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 
ไปพี่เบิร์ดจัดให้
จะมีอะไร
นี่ไงพี่เบิร์ดเปิดก่อนเลยครับ
ไป อันนี้
อุ้ยอุ้ยป๊าป๊าโดนอ่ะพี่เบิร์ดป๊าป๊าโดนอ่ะ อะไรเรา
อะไรอะไรอ่ะ
อะไรเราโอ้โหเปิดไฟ ยังไงพี่เบิร์ดตอนนี้ป๊าป๊าฟาดอยู่ป๊าฟาดอยู่ อืออืออือ
ไม่ตามไม่ได้
อือ อือนี่ไงมันอยู่ตรงมันอยู่อยู่ตรงป๊าป๊าพี่เบิร์ดมาเร็วเร็วพี่เบิร์ดมาเร็ว เร็วพี่เบิร์ดเฮ้ยพี่เบิร์ดหลบหลบหลบโอ้โหพี่เบิร์ดตายนะครับ ตายแล้วพี่เบิร์ดตายแล้ว
เอา
ป๊าป๊าไม่ยอมนะครับนี่ป๊าป๊าจะทำให้ตายครับ อือ อืออืออือ อืมอืมอืม โอ้โหชนะไม่ได้หรือเปล่า
แม่ดู ว่าดูตรงนี้ดูไหมไม่ดู
โอ้ยชนะไม่ตาย
เฮ้ย
โอ้ โอ้ยป๊าป๊าหนี โอ้ยป๊าโดนเลยป๊าโดนแล้วป๊าโดนแล้ว
เฮ้ย
ป๊าโดนแล้ว ป๊าโดนแล้วป๊าโดนแล้วลบลบลบโอ้ยโอ้โหมันใช้ไม่ได้ครับ
ไม่เคยดูไหนอะดูที่เม็ดตาเลย
โอ้ อืมเอาไปป๊าไปกินไปป๊าไปกินกินจอกินจอวิ่งออกเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์โอ้ยป๊าป๊าสวยแล้วป๊าสวยแล้วป๊าสวยแล้ว
เอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหดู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 
ไม่ได้ตายไม่ได้ป๊าป๊า
อืมอืมป๊าป๊าไม่ยอมหรอกป๊าป๊าไม่ยอมมากินนี่
ป๊าป๊า เอ้า ตายเลยอะ
โอ้ยมันนึกว่าตกใจนึกว่าใช้ทำไม่ได้ โอ้โอ้ โอ้ นี่ไง
ป๊าป๊าก็ส่งเงินหลานแล้ว
อืม อืมอืมพี่เมอร์ไม่อยู่ป๊าป๊าเคลียร์ให้ครับ โอ้โหนี่เอาสิเอาสิ อะไรป๊าป๊าอยู่ด้านนี้ผมอยู่ด้านนี้ครับคุณจอมาสิครับคุณโก
โอ๊ย
โอ้
มันมัน
โอ้ย
โอ๊ยป๊าป๊าก็พลังหมดแล้ว
โอ้โห โอ้ ป๊าจะตายแล้วป๊าจะตายแล้ว
ป๊าป๊าหนีดิ
โอ้
หนีมันดิ
หนีก่อนดิ นี่ไงหนีอยู่นี่ ก็ไม่มีอะไรรับ
โอ้ ย
โอ้โอ้
ป๊าป๊าพลังจะหมดแล้ว
ก่อนครับตั้งหลัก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 ใจเย็นใจเย็นพี่มดใจเย็นใจเย็น
พลังจะหมดแล้ว
อุ้ย ป๊าป๊าป๊าชนะ ป๊าชนะป๊าชนะ ป๊าป๊าก็เหลือขีดเดียวนะโอ้โห
แล้วพี่เบนหาย
ลุ้นกันที่สุดที่กันนะโอเคครับ
แล้วพี่เบนหายแล้ว
เอ
แล้วพี่เบนจะทำยังไงอ่ะ
อ โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคครับก็ดาวดวงที่สองก็เคลียร์เรียบร้อยเลยนะครับพี่เบิร์ดอ่ะเรามาดูคะแนนกันนิดนึงครับโอ้โหดูคะแนนป๊าป๊าปาไปหกล้านนะครับพี่เบิร์ดเนี่ยได้มาล้านหกนะครับโอ้คะแนนก็เยอะกว่าพี่เบิร์ดหลายเท่าอยู่นะครับโอเค แล้วทำไม
หน่อย นี่น่าจะมี
เฮ้ยพี่เบิร์ดซูชิ
ซูชิ
ทำไงอะ
ไหม ทำไม
โอ้ยพี่เบิร์ดกินซูชิเร็วเร็วเร็ว
ซูชิมามี
โอ้ยเร็ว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 ซูชิ เบิร์ดกินซูชิเร็วเร็ว
จะจะได้มีมาที่ลูก
เอาเอาเอาพี่พี่เบิร์ดตีป๊าป๊าดิพี่เบิร์ดตีซูชิดิ เร็วเร็วเร็วซูชิโอ้ยซูชิ เอาพี่เบิร์ดจะตีป๊าป๊าดิไปตีป๊าป๊าทำไมหรอ เอาพี่เบิร์ดตีซูชิดิ เร็วเร็วเร็วพี่เบิร์ดเร็วโอ้โอ้ป๊าป๊าโดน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 ซูชิชน ไม่ยอมครับ
คือแล้ว
อืม
มันก็พี่เบส พี่เบส
แปลงร่างบ้างนะครับอุ้ยไม่ต้องบ้างนะครับ ก่อนโอ้โหโอ้โหโดนโอ้โหโอ้โหโดนเราไปด้วย ซูชิมาแล้วพี่เมิร์กซูชิมาแล้วเร็วเร็ว
เออ
เร็ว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 ซูชิ
เดี๋ยวดูจี เดี๋ยวดูจี
อย่ายิงซูชิ
แต่จีดูจีวันเอามาเลย มันได้พลัง
ซูชิซูชิแรงมากเลยอุ้ยพี่เมิร์กไฟฟ้ามายิง ยิงไฟฟ้าไปพี่เมิร์กยิงตาไฟฟ้าน่ากลัว
มันเดือดแน่
เร็วเร็วพี่เมิร์กเร็วเร็วเร็ว
ทำไมจะทำไม
เร็ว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 
ทำไม
เร็วเร็วเร็ว
อาป๊าป๊า
อ๋อพี่เมิร์กยังไม่ได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก่อน
โอ้ไม่
โอเคครับเรียบร้อยมันคืออะไรอะป๊าป๊าก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน โอเค
ดีดีดีแน่
อ่าป๊าป๊าได้มาห้าแสนนะครับพี่เมิร์กได้มา โอเคครับเนาะตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ stage สองเคลียร์แล้วนะอ่ะวันนี้ก็ต้อง ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับดาวดวงที่สองวันนี้ก็เคลียร์กันแล้วนะสำหรับว่าป๊าป๊าเอากับพี่เมิร์กนะครับโอ้สนุกไหมพี่เมิร์ก
ไปอยู่บ้านเลยค่ะ
โอ้มั่วมากเลยนะ ฟันไม่รู้เรื่องนะครับฟันก็ไม่โดนครับแถมบังกันอีกโอ้ตายแล้วโอ้วันนี้ก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนนะสำหรับเกม Jitsu Squad นะครับผมป๊าป๊าออฟกับพี่เมิร์กเนี่ยก็ต้อง ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์ก
มันมา
แล้วก็น้องเมงนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครั
ดีค่ะ
บ
เย้